แปลว่ายัง
มีคนถามว่า
อืม
ขายละกี่บาทหนูก็ตอบไปห้าบาท
อ่า แล้ว
สามสิบก้อนหายเกลี้ยงเลย
สามสิบก้อนสามห้าสิบห้ามันได้ร้อยห้าสิบแล้วทำไมมันมาสองร้อย
ไม่ตรงตรงที่กองอ่ะตรงที่มันนั้นลูกเอาไปหมดเลยใช่ไหมที่ลูกเอามาเมื่อวานนี้ที่เอามาจากตู้แม่น่ะ เออแปลว่าใช่
อืมอ๋อวันนี้ขายได้สักสองร้อย
อ๋อสองร้อยสิบบาท
ขายได้เก่งกว่าไหม
หนูขอเอาอีกขอเอาเอาดินสอไปขายได้ไหม
พ่อนับใหม่พ่อนี่ว่าไม่ได้มากกว่านั้นอีกนับ นับไป เอาวางไม่สิถ้ามันไม่มีที่จับ
สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ
อืมสิบ สิบใช่ไหม
กับสิบสองร้อยสิบ
อืม สองร้อยสิบบาท วันนี้ขายยางลบได้เท่าไหร่
สองร้อยสิบบาท
สองร้อยสิบบาทหนูไปขายให้ใครมั่งมีขายได้เยอะขนาดเนี้ย
ขายให้น้องปหนึ่งปสอง
หนึ่งปหนึ่ง
ปสามปสี่
ปสาม อู้ขายต้องเรียนเลยเหรอพอได้ขายไหม ขายใครอีกขายปหนึ่งปสองปสามปสี่ปห้าปหกเขาไม่ซื้อเหรอ เขาว่าไงเขาไม่ซื้อ
ไม่รู้หนู
ไหน ทำไง
แปลว่ายัง
มีคนถามว่า
อืม
ขายละกี่บาทหนูก็ตอบไปห้าบาท
อ่าแล้ว แล้วหนูก็เปิดถุง
แล้วเขาก็ถามอีกว่า ทั้งถุงทั้งหมดกี่บาท
จะเหมาเลยเหรอ
ไม่เขาบอกว่าในถุงทั้งหมดอ่ะ
อ๋อ
มันก้อนเท่าไหร่
เอา
หนูขายไม่เหลือเลยเหรอยังลบน่ะเกลี้ยงทุกก้อนเลยเหรอ เอาไปเมื่อเช้าเยอะๆน่ะหมดเลยเหรอ
สามสิบก้อนหายเกลี้ยงเลย
สามสิบก้อนสามห้าสิบห้ามันได้ร้อยห้าสิบแล้วทำไมมันมาสองร้อย
ไม่ ตรงตรงที่กองอ่ะตรงที่มันนั้น ลูกเอาไปหมดเลยใช่ไหมที่ลูกเอามาเมื่อวานนี้ที่เอามาจากตู้แม่น่ะ เออแปลว่าใช่
อืมอ๋อวันนี้ขายได้สักสองร้อย
อ๋อสองร้อยสิบบาท
ขายได้เก่งกว่าไหม
หนูขอเอาอีกขอเอาเอาดินสอไปขายได้ไหม
ได้เอาไปขาย
พรุ่งนี้เมื่อเมื่อวานนี้ได้เท่าไหร่ วานนี้ได้
ได้หกสิบ
หกสิบบาท
วันนี้ได้สองร้อย
ต้องกัน
สองร้อยสิบบาท
บาทหก
อ้าวโถคือขายเก่งแต่
รวมกันมันได้สองร้อยเจ็ดสิบ
สองร้อยหก สองสองร้อยเจ็ดสิบ
อ่ะแม่แม่ยกให้หนูเลย
ทีนี้
ไม่เอา
ต้องเอาให้แม่มันเป็นต้นทุนของแม่ทีนี้นี่คือนี่คือการที่น้องฟ้องฟางหัดขายของแล้วทีนี้ทีนี้หนูได้กำไรตรงเนี้ยเอากำไรมาเราจะไปซื้อดินสออยากยางลบแม่ไปขายแล้วทีเนี้ย เดี๋ยวเอาไปซื้อยางลบดินสอนะเข้าใจไหมอันนี้คือต้นทุนใช่ไหม
เอาลิขิตด้วยได้ไหม
ลิควิดก็มี ลิควิดเขาก็ซื้อเหรอ ลิควิดก็มีใช่ไหม ไม่ถ้ามีอย่างนี้เดี๋ยวพ่อจะหาของให้ขายตอนนี้พ่ออยากรู้มากตอนนี้คุณครูว่าอะไรให้หนูไหม
ไม่
คุณครูรู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้แล้วถ้าเกิดคุณคุณครูรู้คุณครูจะด่าไหม
ไม่รู้เพราะว่าครูไม่ได้เข้าห้องหนูบ่อยพวกหนูขายตอนเที่ยงกับตอนเช้า
อ๋อหนูขายตอนเที่ยงตอนเช้าแล้วหนูทำไงหนูเดินขายเลยเหรอ
หยิบไปหยิบเอา
ไม่ไม่ถือถือใส่ถุงแล้วหนูเดินขายเลยเหรอ
ไม่หนูหยิบไปไปสี่ก้อนให้เพื่อนหยิบอีกสี่ก้อนไปขายช่วยกัน
น้องขายช่วยกันมีเพื่อนไปขายช่วยด้วยทำไมหนูไม่ยกไปทั้งถุงอ่ะ
ไม่ แล้วครูเห็นหนูก็กำไว้ก่อนนะหนูกลัวครูเห็นนะ
อ๋อหนูกำไว้ก่อนโอ้ประเทศไทยเรานี่ประหลาดเนาะ
หนูใส่สองมือเพื่อนก็เอาอีกหนึ่งมือ
อืม อ๋อต้องซ่อนขายเหรอลูกต้องแอบขายใช่ไหมครับลูก
ใครใครไปขายด้วย ใครไปขายช่วย
เนย
เนย
ไม่พ่ออยากรู้ว่าหนูต้องแอบขายเลยใช่ไหมลูก
ลูกหิวข้าวหนูยังไม่ได้กินข้าวตอนนี้หนูหิวข้าวหนูจะไปต้มข้าว
ไปไปต้มไข่ทอดไข่กินเองไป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 โอ้